ครับ
เราเป็นความ
โอ้ดีใจอยู่แล้วครับเพราะว่าวันนี้คือผมมาเป็นคนที่ชอบชื่นชอบเล่นเกมอยู่แล้วแล้ววันนี้เป็นเล่นเกมแบบฟุตบอลอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออดีใจที่มันเป็นเป็นงานแบบนี้แล้วก็เข้ากับรถมากๆเลยครับเผลอๆเราอาจจะได้โค้ดตีเติมฟรีด้วยอะไรอย่างนี้
อ่าในเจ็ดวันออฟโรดเล่นเกมไปแล้วกี่วัน
ก็ ถ้าช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่นเลยครับอาจจะได้เล่นแค่ประมาณวัน ได้เล่นประมาณครึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบอาจจะแบบตอบไม่ได้ว่ามันเล่นกี่วันแต่ว่าอาจจะแวะมาบ้างแบบทำงานมาเสร็จปุ๊บถ้าวันนั้นไม่ได้เหนื่อยมากหรือง่วงมากก็จะแวะเล่นเกมครับประมาณสักสิบห้านาทีอะไรเงี้ยแล้วก็หลับ
อย่างเงี้ยพอมันเป็นเกมในมือถือค่ะมันเล่นมันสะดวกกับกับกับเรายังไงบ้าง
ครับ คือมันสะดวกเพราะว่าตัวผมเองอะเป็นคนชื่นชอบเล่นเกมฟุตบอลอยู่แล้วแล้วเวลาเราเล่นแบบว่าในมือถืออะคือมันพกไปไหนก็ได้ไงถ้าสมมติมีเวลาแต่ช่วงนี้ก็คือติดกองฮะต้องไปเพิ่งเสร็จ The Wicked Game ก็ต้องไปลุยมุ้ยเฟยต่อแล้วก็ วันนี้ก็ระหว่างรอรอข้างล่างเนี่ยก็เล่นไปด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ้โหสะดวกดีเหมือนกันครับ
แล้ววันนี้จะมีโชว์อะไรมาฝาก
วันนี้มีโชว์พิเศษแน่นอนเพราะว่าคิดถึงแฟนๆมากเพราะว่านอกเหนือนอกนอกจากใน part ของนักแสดงแล้วแบบบางคนเพิ่งมารู้จักจากเรื่อง The Wicked Game รอนี้เราก็อยากจะเอาเพลงมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูนอกจากจะเป็นเพลงของตัวเองแล้วเดี๋ยวมันจะมีเพลงประกอบละครฮิตๆดังๆมาให้ทุกคนได้ฟังด้วย ครับ
เรียกว่าเรียกได้ว่าพิเศษสำหรับฉลองครบสองปีของ
ด้วยครับวันนี้วันนี้มาพิเศษแน่นอนก็เป็นเพลงที่ก็ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาด้วยเหมือนกันก็มาลองที่นี่เป็นพิเศษเลยครับ
นะครับฝากงานวันนี้หน่อยครับสำหรับแฟนๆที่รอ
อ่าครับผมก็ฝากนะครับผม อี เอ เอฟ ซี นะครับผมสำหรับใครที่เป็นแบบว่าเกมเมอร์นะครับผมชอบเล่นเกมฟุตบอลก็ฝากด้วยครับ อี เอ เอฟ ซี ครับ Mobile คือสะดวกมากๆเลยครับ อ่า
ซีรีส์เมื่อวานยังไง อี พี สองแซ่บยังไงติดเทรน
<laughs> คือ ก็เมื่อวานถือว่าเป็นเป็นการเดินเกมของทางชีพีเขาเนาะคุณดูเขาก็ก็อยากได้เขามาเป็นบริการไงอยากได้มากเราก็ต้องใช้วิธีการซะหน่อยแบบมีความแบบเล่ห์เหลี่ยมซะหน่อย ก็ไม่ได้ทำพี่ชายผมทำก็เขาเข้าใจอย่างนั้นก็ผมก็ไม่ได้ทำอีกและอย่างเขาก็เขาก็พูดถูกของเขานะเพราะเขาอยู่ในรถเขาไม่ได้เป็นคนไปตีไม่ต้องไปทำทางเข้าของเอง ก็ แล้วแล้วยังไงอ่ะเขาก็มาอยู่กับเราไง เราก็รู้สึกว่าเราได้บริการคนที่เราต้องการมาอยู่กับเรา
หลายคนสงสัยว่าความแซ่บของคุณพีเนี่ยมาอยู่ตรงจุดไหน
อันนี้ยังแค่เริ่มต้นที่ทุกคนบอกว่าไปอ่อยเขาในในในแบบผับอะไรเงี้ยแล้วมันสุดแล้วยังไม่สุดยังมีอีก คิดดูอ่อยอ่อยใครนะเจสันไม่ใช่เจสันชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรนะ
เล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 
เออลืมชื่อ
ช่วยน้อง
ชื่ออะไรนะครับ
เลเล
อ๋อเลย เจสันมาจากไหนวะใครคือเจสัน อ่อยเลใช่อ่อยเลยังขนาดนี้แล้วอ่อยคุณทันจะขนาดไหน แต่ว่ามีให้เห็นแน่นอนตลอดทั้งเรื่องนะ แต่เขาจูบต่อผมนะเขารับรักผมหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้
เขามีใจหรือเปล่า ต้องถามเขาอะมันถามพี่พี่ไม่รู้
ผมไม่รู้ผมเมานมอยู่ ผมอาจจะแบบทำไปโดยการแบบคนเมาไม่นับไงยังไม่ถือว่าเป็นการเริ่มแสดงว่าเขามีสตินี่เขาเริ่มก่อนนะ เออ
แล้วอีกแปด อี พี ที่เหลือแฟนๆต้องเตรียมอะไรอ่ะเพราะว่า อี พี นี้หมอนสั่นละ
โหผมว่าทุกคนเตรียม หมอนหมอนต้องซื้อหมอนใหม่กับเตรียมผ้าเช็ดหน้าเพราะว่าทิชชู่อาจจะซับน้ำตาไม่อยู่ เออมันพอด้วยความมันเป็นแบบว่าดราม่าแอคชั่นนะครับมันจะมีความเข้มข้นของเนื้อเรื่องอยู่แล้วอันนี้คือ แซมแซมไปเท่านั้นเองยังมีอีกเยอะแยะมากมายที่ทุกคนให้ติดตามคือปมยังปูไม่เสร็จ ยังมีปมอีก อีกเยอะเลยเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจะมีอะไรบ้าง spoil ไม่ได้อยาก spoil มากตอนนี้มันติดอยู่ที่ปาก
งั้นพี่ถามแล้วแฟนๆจะต้องเตรียมไม้เรียวไว้ตีคุณทีมบ้างไหมมีบ้างไหม
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่เหอะแต่ว่าผมเชื่อว่าดูมาถึงจุดนี้ครับมัน ก็อาจจะต้องมีคนที่เข้าใจว่าทำไมพิมถึงต้องทำแบบนี้ไม่ใช่ไม่รักนะแต่เขาอาจจะมีเหตุผลของเขาอะไรอย่างนี้ก็ได้ ต้องรอดูบางทีการที่เขาทำอาจจะเป็น choice ที่ดีที่สุดนะตอนนั้นเลยก็ได้แต่ว่าอาจจะเป็นวิธีที่ทำร้ายจิตใจเขาหรือว่าจะแบบไม่ถูกใจใครบางคนแต่ว่าผมว่าเป็นอาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็ได้
ต้องรอลุ้นกันอีกแปด
ต้องรอลุ้นเพราะบอกเลยว่ากราฟหลังจากนี้นะมันจะค่อยๆขึ้นแบบนี้แล้ว อี พี อ่ะทุกคนคิดว่า อี พี หนึ่ง อี พี สองมันขึ้นปะ เดี๋ยวสาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะ พุ่งทะยานแล้วมันมีอะไรที่ทุกคนคาดไม่ถึงอีกเยอะ รอรอดูเลยรอรอดูเลยทุกคนแล้วก็อยากจะบอกว่า อี พี ห้า ไม่ได้ spoil แต่ทุกคนอาจจะใจขาดใจสั่นหรือหายใจไม่ออกเลยก็ได้
ถ้าเป็นเครื่องเล่นในแบบสวนสนุกต้องเป็นเครื่องเล่นอะไร
ผมว่ายิ่งกว่า roller coaster อ่ะ อันนี้ยิ่งกว่าไวกิ้งเนี่ย เริ่มแล้วเริ่มเป็นไวกิ้งแล้วเดี๋ยวอาจจะแบบเป็นจรวดแบบที่แบบไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนก็ได้เนี่ยงูที่หลังหลังพีมอ่ะอาจจะค่อยๆขึ้นมารัดคอทุกๆคนแบบเฮ้ยอยู่ๆก็หายใจไม่ออกเหมือนซีนในลิฟต์ก็เป็นได้ที่เป็น panic อะไรเงี้ย
แต่ล่าสุดเหมือนว่าไอตัว The Wicked Game มันก็ปิดกองไปแล้วใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
โหสนุกนะครับผมรู้สึกว่า The Wicked Game เนี่ยเป็นกองที่ทำให้ผมแบบได้เติบโตขึ้นมากๆเลยแบบในเรื่องของการแสดงได้อยู่ทำงานกับแบบนักแสดงมากความสามารถหลายท่านเลยแล้วก็ เป็นกองที่สนุก happy เพราะว่าแต่ละคนคือแบบเปิดรับกันสุดๆแบบ gen gap ไม่มีปัญหาเพราะว่าแต่ละคนคือใจเขาแบบเปิดรับแล้วก็เด็กเด็กมากๆรู้สึกว่าเด็กในที่นี้คือวัยรุ่นฮะหมายถึงว่าเราก็เล่นกับเราทำเหมือนแบบเฮ้ยเขาไม่ใช่รุ่นใหญ่เลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า พอมันไม่มีกำแพงตรงนี้มันเลยทำให้เราทำงานง่ายแล้วก็สนุกมากในการทำงาน
เราเรียนรู้อะไรบ้างจาก กองนี้แบบกองนี้ค่อนข้างแบบทั้งบทที่ท้าทายทั้งคนที่อยู่แบบมาแสดงร่วมกับ
โอ้ก็เรียนรู้ เรียนรู้จากกองที่แล้วมาเยอะมากๆในเรื่องของเทคนิคหรือว่าการอยู่ในกองพอมาอยู่ในกองนี้ครับก็เป็นเรื่องของการเก็บเกี่ยวประสบการณ์และจากจากผู้ใหญ่ที่เขาแบบทำงานมาเยอะเราเราก็เก็บว่าโอเค พี่โมเล่นแบบนี้พี่ตรงเล่นแบบนี้หรือแม้กระทั่งพี่ป๋อเขาใช้วิธีการเล่นยังไงอะไรเงี้ยครับก็เก็บเกี่ยวจากพี่เขามาเยอะก็อ๋อถามเขา เอ้ยมันแบบนี้ก็ได้แบบลอง dynamic แบบนี้ดูไหมอะไรเงี้ยมันก็เลย อ๋อได้เยอะเลยครับเหมือนไปเข้าเรียนอะแต่ว่าได้เพื่อนด้วยอะไร ใช่
ชอบไหมบทแบบเนี้ย ถ้าให้เล่นอีกเอาไหมเพราะว่าเรื่องนี้คือเอารถไปทำหลายอย่างมากนะ
ถ้า หลายอย่างมาก
เออไปเรียนหลายอย่างมากถ้าเรื่องหน้าเป็นแบบนี้เอาอีกไหม
ก็ได้มาเลยครับจริงๆผมผมผม request ไปเองผม request คนเขียนบทไปว่าผมมาอยากได้แบบว่าเขาถามผมก่อนจะเริ่มโปรเจกต์ว่าเอารถอยากเล่นแบบแนวไหนผมก็เลยบอกว่าผมอยากเล่นเหมือนแนวหัวใจศิลาพี่ต่อธนภพอะไรเงี้ยเพราะว่า มันก็ดูท้าทายดีจนกระทั่งแบบมันก็โอเคออกมาแบบตรงตามโจทย์ที่เราต้องการเป็นลูกเมียน้อยกลับมามีแบบไอ้นั้นเขามีแม่เลี้ยงแต่นี่มีคุณนาคอยช่วยอะไรเงี้ยคือสงสัยเหมือนกันนะครับว่านานิดเนี่ยเขาเป็นพยาบาลหรือเขาเป็นหมอจริงหรือเปล่าทุกวันนี้นึกว่าจะเป็นนักสืบอยู่แล้วคือสืบให้เก่งมาก ก็
ทำไมเราถึงชอบพี่ต่อในหัวใจศิลา
ผมรู้สึกว่ามันมีความเฮ้ยเท่ดีมันมีความแบบน่าค้นหา
แต่เขาเป็นมาเฟียหน่อยๆนะในเรื่องนะหัวใจศิลามันจะมีความมาเฟียหน่อยๆ
อันนี้มาเฟียนี่ผมว่าจะเป็นมาเฟียเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ไม่ล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อเหรอไม่เฉลยเลยเหรอ
ล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ผมรอดูผมมาเป็นผู้นักบริหารวางแผนอยู่แล้วกรรมการฝ่ายวางแผน กลับมาผมอาจจะวางแผนไม่ใช่แค่ธุรกิจก็ได้บริหารวางแผนหัวใจ
เออ
อะไรอย่างนี้ จัดการคนของผมยังไงให้อยู่กับผมแล้วแบบ happy ที่สุด
เออเราก็คือวางวางแผนหัวใจในชีวิต ให้ในในจอแล้วนอกจอ
นอกจอนอกจอวางแผนอยู่แล้ว
วางแผนนะ เราเคยหลอกเขาแบบนั้นไหม
ไม่เคยหลอกอยู่แล้ว
เลิกลักอะเราเลิกลัก
ไม่มี ไม่มีไม่มี
เอาดีๆเราเคยหลอกพี่เขาเปล่า
ไม่มี ไม่เคยมีแต่พี่เขาอะมาหลอกผมหรือเปล่า
เรา
เออ ผมไม่ค่อยทันใครหรอกครับ
โอ๊ย
หรือว่าบางทีผมอาจจะปล่อยให้เขายอมหลอกก็สนุกดี
คือยอมให้เขาหลอกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ยอมให้เขาหลอกแสดงว่าหลอกเขาอาจจะแบบรักเราอยู่ไง แบบแบบเล่นกับเราอะไรเงี้ยหยอกหยอกอะไรอย่างนี้
นี่พูดถึงในชีวิตจริงหรือในเรื่องอ่ะ
ในเรื่องในทั้งคู่ทั้งคู่แล้วกันอะแล้วแต่แล้วแต่ ไม่ปิดกั้นอยู่แล้วครับเพราะว่ารู้สึกว่า ผมเห็นเขามีความสุขทุกคนมีความสุขก็มีความสุขครับ
เพราะอย่างล่าสุดก็คือที่เราเปิดตัวซีรีส์ใหม่ก็มีคนแอบเอาดอกไม้ไปให้
อันนี้รอบนี้ทันแล้วมีคนแซวว่ารอบที่แล้วต้องวิ่งรอบนี้คือเดินมาชิวๆได้เลย
เออ
ก็ก็ดีใจครับเพราะว่าใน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 ความสำเร็จของแต่ละคนก็ยังไม่ลืมกันและกันแล้วก็คอย support กันและกันผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็น relation ที่ ที่ดีนะ แบบการที่แบบว่าโอเคผมไปได้ไปดูพี่อู๋เป็น guest ในงานคอนเสิร์ตต่างๆ หรือว่าได้ไปแบบงานแบบว่าหนังอะไรอย่างเงี้ยครับผม สี่ศูนย์สี่ อะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอเคเราได้เห็นการเติบโตของเขาเราได้เห็นแบบ โอ้โหการ ได้ไปร่วมงานกับคนเก่งๆอะไรเงี้ยเราก็ดีใจกับเขาในขณะที่เราได้โอกาสในการเล่นซีรีส์เขาก็มา ตอบแทนกับเราอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็น relationship ที่ happy แล้วก็มัน มันอิ่มเอมหัวใจเพราะว่าการที่แบบสมมุติเราเราได้ประสบความสำเร็จเหมือนเราจบรับปริญญาแล้วแบบได้แฟนคลับมาแม่ๆมาแบบเรารู้สึกว่า โอ้มันมีความสุข
เราคือส่วนใหญ่ก็คือจะคอย support กันและกัน
ใช่ support กันและกันแล้วก็คอยคุยกันแบบว่า ก็ catch up กันตลอดว่าโอเคจะต้องทำอะไรยังไงบ้างต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าในเรื่องของการทำงานก็คุยกันตลอดหรือว่าการใช้ชีวิตก็ปรึกษากันอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็น relationship ที่ที่ดีมากๆเลยครับ
อย่างเวลาที่เราหรือเขารับงานการแสดงอะไรเงี้ยมีบอกไหม
เฮ้ยจริงๆ
จะคุยเออมีแบบบอก
จริงๆมันต้องรู้กันอยู่แล้วครับเพราะว่าพอมันอยู่ในในในบริษัทเดียวกันอ่ะมันก็ต้องแบบรู้ตารางงานรู้ตารางชีวิตกันพอสมควรเลยครับจริงๆแทบจะรู้ทุกอย่างเพราะว่า
แต่ว่าไม่เห็นรู้เรื่องเธอเลย
อะไรนะ ไม่อยู่อยู่คนละฝ่ายกัน
อ๋อ
เพราะว่าใน Open Level ก็จะมีอย่างเงี้ยต้าห์อู๋ออฟโรดแล้วก็น้องๆ Open ส่วน Diamond
น้องคนอื่นจะรู้เรื่องเธอเหรอไม่เห็นใครรู้เรื่องเธอเลย
ก็ไม่รู้อ่ะก็เขาอาจจะพิเศษหน่อยเขาก็ก็ก็เกิดมาด้วยกัน
ก็เขาเขาพูดบอกว่าแบบเอออยู่ค่ายเดียวกันต้องรู้เรื่องกันน้องคนอื่นไม่เห็นรู้เรื่องเธอเลย
ก็ก็เขาอาจจะพิเศษขึ้นมาอะไรอย่างนี้แบบตัวมันติดกันมันเจอกันทุกวันไงก็แบบว่าคุยตารางกันบ่อยอะไรอย่างนี้
อ่ะแล้วเราไปดูตารางเขาทำไม
ก็อยู่ด้วยกันทุกวันหมายถึงว่าเราเจอการทำงานเราเจอกันทุกวันมันก็แบบรู้กันเป็นเรื่องปกติ
อ๋อเหรอปกติเหรอ
เอา เอาหรือพี่ไม่รู้หรอเวลาทำงาน
ไม่รู้ ยังไม่รู้เลยเนี่ย วันนี้เต้าไปไหนอะ
อ่ะ เอาไม่ปกติก็ได้ พี่อู๋เขามีเขามีธุระของเขาผมรู้แต่ผมอาจจะไม่บอก
วันนี้เต้าไปไหนพี่ยังไม่รู้ อ่ะเห็นไหมพี่ยังไม่รู้เลย
เอาแล้วพี่จะรู้ได้ยังไง พี่จะรู้ได้ยังไง
เขารู้ไงเมื่อกี้เขาบอกเขารู้แต่เขาไม่บอก
หมายถึงว่าบอกคนใกล้ชิดไง
เขาเป็นผู้จัดการเขาเหรอ มันคิดขนาดไหน
ก็ทุกอย่าง รู้รู้รู้โอ้ยนี่จี้นะจี้นะเราอ่ะจี้แล้วจี้อีกโอ้ยหลัง
อ่าก็คือคอย support กันแล้วกัน
ใช่ครับ
เอ๊ะหรือแบบว่ามีโปรเจกต์อะไรพิเศษหรือเปล่า
โปรเจกต์อะไรพิเศษมีแต่ว่าเราอุบไว้ก่อน
เออเพราะว่าเห็นว่า เพราะเห็นวันนั้นคือเขาบอกว่ารีบต้องรีบให้ดอกไม้แล้วต้องรีบไปไหนต่อ
ก็ไปด้วยกันนี่แหละครับ
เออ
ใช่วันนั้นผมเสร็จผมก็ต้องรีบไปเจอเขานั่นแหละ
เออ
แต่ว่ามีให้เซอร์ไพรส์ทุกคนอีกเยอะเลยครับแบบนอกจาก part เนื้อเรื่องแบบอาจจะมีอะไรออกมาหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวต้องรอดูแต่ยังพูดไม่ได้นะตอนนี้แต่บอกเลยว่าจะทำให้ทุกคนแบบตะลึงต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 ะลึงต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 ึง
อะไร ทำด้วยกันบ้างทำด้วยกันบ้างทำด้วยกันบ้าง
อะไรนะครับทำด้วยกันทำด้วยกัน
น่ารักป่ะน่ารักป่ะ
น่ารักไหม ขอบอกว่า ขมแล้วกัน
ผมเลยเหรอ
ขมเลย บางอย่างแบบถ้าสมมติมันหวานเกินมันอาจจะเลี่ยนไง เราก็ต้องทำอะไรให้มันขมบ้าง เป็นเรื่องปกติ
คือชีวิตจริงมันหวานเกินไปอย่างเงี้ยเหรอ
มันอาจจะหวานเกินแบบมันแบบอุ้ยมันหวานแล้วมันเลี่ยนจังเลย ตัดด้วยขมหน่อยดีกว่า หรือว่าจะเอาด้วยความเผ็ด มีหมดครบทุกรส
เออเหรอ
ใช่ นี่จี้โอ้โหจี้เก่งมาก
เดี๋ยวมีมีซิงเกิลใหม่ปะมีเพลงใหม่ปะคะ
อะไรนะ มีครับก็ประกาศออกไปนะฮะครับใจใช่ก็เดี๋ยวรอก่อนเพราะช่วงนี้คอนคิวค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ เดี๋ยว รอนิดนึงเพราะช่วงนี้ครับผมจบจาก The Wicked Game เตรียมมุ้ยเฟยต่อ แล้วมีระหว่างนั้นอีก จริงๆ ผมมีอีกโปรเจกต์หนึ่งแต่เสร็จไปแล้วด้วยเหมือนกัน
อ่าอะไร
ก็ที่ผมบอกว่า สาม พี ตอนนี้เฉลยไปแล้ว สอง พี
มีอะไรบ้างนะคะทีแรก
ก็นี่ไงครับภูมิ ภูมิ
ดี
ภูมิกับพีมอีกอีกพีหนึ่งคืออะไรเดี๋ยวรอดู
ได้เห็นปีนี้ไหมคะ ได้เห็นภายในปีนี้
อะไรนะครับ อ่า ไม่แน่ใจว่าจะประกาศโปรเจกต์ปีนี้ไหม แต่ว่าต้นปีหน้าได้ได้รับชมแน่นอน เป็นเดี่ยวครับ เป็นเดี่ยว เป็นเดี่ยวครับ เป็นเดี่ยว ใช่ โอ้ยพี่ผมขอแบบหมายถึงว่าคู่ก็มีบ้างแล้วก็มีเดี่ยวด้วยอะไรอย่างนี้ จะได้แบบเติบโตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่จะถาม
อืม
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณครับ